ยินดีต้อนรับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเรื่องบ้านๆเกษตรชาวบ้านจ้าสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาดูมะละกอพันธุ์ดำเนินนะคะ ตอนนี้น้องอายุได้3 เดือนแล้วนะคะ โดยประมาณได้3 เดือนแล้วเนาะก็เรายังทำการคัดเพศอยู่นะคะ เขาจะ ออกดอกให้เราคัดช้ากว่ามะละกอพันธุ์แขกนวลนะคะ แล้ววันนี้เรามาทำการคัดเพศก็จะมาให้เพื่อนๆดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งว่าเราทำการคัดเพศแบบไหน อันนี้เป็นมะละกอที่เราคัดเพศไว้นะคะ อันนี้ลักษณะเกสรแบบนี้นะคะกลีบดอกแบบนี้ นี่คือมะละกอ เพศกระเทยนะคะ นี่ใครที่ยังไม่รู้สามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะ แล้วก็ ให้ดูชัดๆว่ามะละกอตัวผู้เป็นแบบไหนนะคะ นี่คือลักษณะของ มะละกอตัวผู้เห็นไหมคะ ดอกของเขาจะมีลักษณะเป็นก้านดอกแบบนี้ ให้ดูชัดๆนี่ค่ะ นี่คือมะละกอตัวผู้นะคะ แบบนี้เราไม่ต้องเก็บไว้นะคะ สามารถตัดทิ้งได้เลยนะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งคือลักษณะของมะละกอ เพศเมียนะคะมะละกอเพศเมียก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะ คลิปนี้ก็ให้ดูทั้ง3เพศเลยนะคะสำหรับคนที่ยังแยกเพศไม่เป็น นี่คือลักษณะดอกของมะละกอเพศเมียนะคะ เขาจะมีความแตกต่างกัน เพศเมียนะคะ ถ้าเป็นมะละกอกระเทยเขาก็จะเป็นลักษณะดอกแบบนี้นะคะ คือเขาจะมี เป็น กลมๆเกสรอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็จะมีแกน นี่เป็นแท่งอยู่ ด้านล่างก่อน แล้วก็ไปเป็นเกสรด้านบน วันนี้มีโอกาสได้มาคัดเพศนะคะ ก็เลยพอดีเจอต้นมะละกอตัวผู้ก็เลยอยากให้เพื่อนๆเห็น ชัดๆสำหรับเกษตรกรสวนมะละกอ มือใหม่นะคะ ก็จะได้รู้เนาะชัดๆแยกเพศได้นะคะ ใครมีคำถาม ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามเรื่องบ้านๆกับเกษตรชาวบ้านด้วยนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้จ้า